การทำนายนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายแบบไม่เจาะจงวันที่ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณในวันนี้ค่ะ เปิดไพ่ตรวจดวงชะตาของคุณในวันนี้ งานเงิน ความสัมพันธ์คำแนะนำมีอะไรบ้างไปรับฟังกันเลย มาดูเรื่องงานในวันนี้นะคะ ไพ่ที่คุณจับได้เนี่ยจะมีคำว่ามรณะ เคหา แล้วก็สุภะนะคะวันนี้นะคะน่าจะมองว่าเป็นการทำงานในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมนะมรณะมันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะก็คือแบบการตายจากสิ่งเดิมนะคะเช่นถ้าเกิดว่าปกติเรานั่งแช่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็วันนี้เป็นวันที่อาจจะต้องเดินทางนะคะออกไปพบปะคนนั้นคนนี้นะเดินทางออกนอกออฟฟิศอาจจะทำงานแทนนายก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นวันที่เราเดินสายนะไปทำบุญไปเยี่ยมคนป่วยนะหรือว่ามรณะคือที่ที่อยู่ห่างไกลไปนะเช่นไปค้างนะที่ต่างจังหวัดนะหรือว่าเป็นการเดินทางไกลนะต่างจังหวัดต่างประเทศได้หรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามรณะเคหะเนี่ยเคหะก็คือที่ที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะก็อาจจะเป็นออฟฟิศของคุณเช่นบางคนมีสาขาหลายๆที่เนาะก็อาจจะเดินทางนะไปออฟฟิศนะคะที่อยู่ไกลออกไปนะหรือว่าเป็นการเดินทางไปบ้านที่ต่างจังหวัดหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะการทำงานในลักษณะของวันนี้ก็จะต้องเน้นไปในเชิงของคำว่ามรณะนะคะก็คือเรื่องของโลกออนไลน์นะเน้นนะคะเรื่องของการทำ ออนไลน์มากนะคะกว่าการที่เข้าไปเจอคนนั่นเองมาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะวันนี้ไพ่ที่จับได้จะมีคำว่ากรุมูละโภคะแล้วก็ชาตินะคะก็มองว่าเรื่องของเงินในวันนี้นะคะกรุมันเป็นแบบสมบัตินะคะสมบัติที่เราเก็บไว้นานแบบกรุแตกอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเงินเก่าเงินเก็บเงินสะสมเงินในบัญชีนะคะหรืออาจจะเป็นของสะสมเหมือนคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในวันนี้นะคะแล้วก็มูละกับโภคะค่ะจริงๆก็เป็นไปในเชิงลักษณะเดียวกันนะเป็นเรื่องของแบบทรัพย์สินที่มันเป็นที่ดินบ้านสิ่งของมีค่าของเราแบบว่าของชิ้นใหญ่เงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นคนกลุ่มนี้นะคะอาจจะใช้เงินนะคะวันนี้เป็นเรื่องของการจ่ายค่าบ้านค่ารถนะคะหรือจะต้องเอาเงินของเราเงินเก่าเงินเก็บของเรานะเข้าไปซื้อของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินของที่แบบมีมูลค่าชิ้นใหญ่นะคะหรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนกลายเป็นว่าเอาแบบพวกทรัพย์สินเนี่ยนะมาเป็นของของเรานั่นเองนะเช่นก็อาจจะไปซื้อนะซื้อบ้านซื้อรถนะหรือเข้าไปสัมพันธ์กับแบบข้าวของเครื่องใช้อะที่จะเอามาตกแต่งทรัพย์สินของเรานั่นเองนะคะหรือแบบว่าไปหาพวกของสะสมก็ได้นะกรุก็คือมันจะต้องแบบเก่าเก็บ อาจจะแบบไปหาของสะสมอะไรบางอย่างที่เป็นของสะสมที่บ้านหรือครอบครัวของเราอย่างเงี้ยค่ะชื่นชอบหรือบางคนแบบสะสมเป็นประจำอยู่แล้วอาจจะเป็นช่วงวันนี้ที่เดินทางออกไปซื้อมาเพิ่มก็ได้นะคะหรืออาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของเงินมรดกเงินของครอบครัวเก่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ออกเอาของสิ่งนั้นนะอาจจะเอาออกมา ใช้นะคะออกมาให้คนอื่นนะหรือเอาออกไปขายหรือเอาออกมาสร้างรายได้อย่างนี้เป็นต้นมาดูเรื่องความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะไพ่ที่จับได้เนี่ยมีคำว่าเนกขัมมะกัมมะทลิโทแล้วก็ศีลนะคะมองว่าเรื่องของความสัมพันธ์กับบุคคลในวันนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเนกขัมมะอยากจะถือศีลบวชแสดงว่าเป็นอะไรที่เรานะคะอาจจะแบบอยากมีความสันโดษละกันวันนี้อยากจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะอยากจะแบบว่าอยู่เงียบๆนะอยากจะสันโดษไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงกับโลกมนุษย์หรือกับผู้คนให้มันเกิดความวุ่นวายก็ได้นะคะหรือเราจะรู้สึกว่ามีความแบบอยากรักษาศีลนะคือทำตัวเป็นคนดีนะคะใครเข้ามาเราก็อยากจะรับใช้พูดดีทำดีคิดดีนะคะทำอะไรก็ตามนะเพื่อเป็นการแบบเหมือนใช้รับใช้คนนะเป็นการแบบรับใช้เพื่อนมนุษย์กันนะอันนี้ถ้ามองในตัวของคุณเองแต่ถ้าเกิดมองในตัวว่าความสัมพันธ์กับบุคคลที่3นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงวันที่นะคุณจะได้เจอแต่คนที่เนี่ยมีศีลมีเนกขัมมะก็คือถือศีลนะบวชหรือคือเจอคนดีนะเจอคนในกลุ่มของสังคมที่เป็น คนแบบอยู่ในผ้ากาสาวพัสผ้าขาวก็ได้อาจจะเป็นวันที่เราต้องเข้าไปสัมพันธ์ไปติดต่อกับคนแบบในวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เขาถือศีลคนดีอ่ะพอเราไปติดต่อคนดีใช่ไหมคะเราก็อยากรู้สึกว่าอยากเป็นคนดีนะวันนี้เพราะว่าเจอแต่คนดีๆแบบรอบตัวเรานั่นเองมาดูคำแนะนำของคุณในวันนี้นะคะไพ่เซตที่จับได้นะคะมีคำว่าทุกขตะโภคะภพธนังแล้วก็กรุนะคะซึ่งนะคะทุกขตะเนี่ยขึ้นมาเป็นใบแรกเลยก็คือเรื่องของความทุกข์นั่นแหละนะคะแล้วคำว่ากรุอะค่ะก็ขึ้นอยู่ที่ใบสุดท้ายมันกรุมันก็เหมือนแบบอยู่ในกล่องอยู่ในกรงแบบว่าที่ขังเราเอาไว้อะค่ะก็เลยเหมือนแบบคำแนะนำในวันนี้เหมือนคุณกำลังจะเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะรู้สึกทุกข์นะหรือเจอปัญหาหนักอกหนักใจอะไรบางอย่างที่เลยทำให้เราเหมือนแบบติดอยู่ในกรงติดอยู่ในกล่องแบบมันมีความอึดอัดใจทุกข์ใจซึ่งสิ่งนั้นนะก็อาจจะเป็นไปได้นะว่ามาจากคำว่าโภคากทนังนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยบ้านช่องห้องหอเงินทองอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลเครียดทุกข์มันเหมือนเราอยู่แบบติดคุกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งใบตรงกลางเนี่ยค่ะมันเป็นคำว่าภพนี่ก็คือเหมือนแบบมันเป็นเรื่องอดีตนะคะที่แบบว่า อาจจะเครียดมานานติดมานานมีปัญหามานานเรื่องต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวเรื่องของหนี้สินนะคะหรือทุกชาวบ้านเอาเก็บมาเป็นเรื่องของตัวเราอ่ะหรือว่ามันจะเป็นเรื่องของแบบ คนในครอบครัวที่มันติดกันมานานนะมันเป็นอะไรที่ สร้างนะคะอิทธิพลกับเรามาเรื่อยๆจนทำให้ความทุกข์เนี่ยมันนำหน้าตัวเราแล้วทำให้กรุเนี่ยนะก็คือเรื่องของกรงขังมันก็ยังอยู่ในใจทีเนี้ยนะคะ มองว่าเนี่ยไพ่ภพเนี่ยอยู่ตรงกลางนะมันคืออดีตไงสิ่งที่เราแบบว่ากำลังเครียดหรือกำลังกังวลเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของอดีตนะคะมันเหมือนกับว่าไพ่กำลังจะแนะนำว่าทำไมไม่อยู่กันกับปัจจุบันเพราะความทุกข์และอะไรที่มันติดแบบอยู่แบบกับตัวคุณอยู่ในใจคุณอ่ะมันเป็นอดีตนะที่คุณยังเอามาฝังอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่เลยนะคะดังนั้นคำแนะนำในวันนี้นะความทุกข์ของคุณนะคะเอาออกไปได้แล้วนะคะออกไปจากตัวคุณนะให้อยู่กันกับปัจจุบันนะให้ออกมาจากกรงขังอะไรก็ตามที่คุณมีปัญหาอยู่ณวันนี้นั่นเอง
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ